หรือว่ามาขอถ่ายรูปคู่ด้วย สาวข้างกายจินธรรมวัฒนะโดนไล่ออกจากงานคลินิกล่าสุดไปเที่ยวกับสามีหนิงปณิตา ยังคงเป็นที่ติดตามของแฟนๆ กับความคืบหน้าเรื่องราวชีวิตครอบครัวของผู้จัดละครคนเก่ง หนิงปณิตา ที่กำลังเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ หลังออกมาเปิดใจเตรียมเรื่องการหย่ากับจินจรินธรรมวัฒนะ แต่ยังรอให้สามีกลับมาเคลียร์เรื่องข้อตกลงในการรับผิดชอบดูแลลูกสาว ขณะที่เรื่องราวของสาวที่ถูกชี้เป้าเป็นมือที่สามของหนิงและจิน ก่อนหน้านี้ก็มีภาพร่วมเฟรมกับเป๊กสัญชัย และธัญญาธัญเรศ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ พิธีกรข่าวบันเทิงช่องแปดได้ให้ข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าว โดยบอกว่าสาวคนดังกล่าวเคยทำงานที่คลินิกความงามของเป๊กและธัญญา แต่ก็โดนไล่ออกไปแล้ว ตอนนี้ไปเป็นเซลล์ขายรถ แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือไม่ได้มีแค่ถ่ายรูปคู่กับเป๊กสัญชัยและธัญญาเท่านั้น แต่หนิงปณิตาก็เคยมีภาพร่วมเฟรมรูปคู่มาแล้ว และเมื่อไปถามหนิงเธอเองก็ยังตกใจว่าเอ๊ะ ฉันไปถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จำไม่ได้เลยสักนิด พอเห็นภาพก็งงมาก หรืออาจจะเป็นสมัยก่อน อาจจะมาขอถ่ายรูปกับดาราหรือเปล่า หนิงก็เลยจำไม่ได้ว่าเป็นใคร แต่ตอนนี้หนิงน่าจะจำได้ขึ้นใจเลยทีเดียว โดยตอนนี้หลังจากที่หนิงฟ้องศาลไปเรื่องบุคคลที่สาม สาวคนนี้ก็เครียดให้เพื่อนโทรมาหาหนิง อยากที่จะเคลียร์ แต่พอหนิงได้ออกรายการและบอกว่าจะหย่า ผู้หญิงคนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบลันลา ซึ่งเมื่อวานก็ยังไปเที่ยวกันอยู่เลย ไปกับสามีของหนิงนี่แหละ จริงๆมันไม่ควรไปไหนกันอีก เพราะยิ่งไปตอนนี้ชาวเน็ตก็จะยิ่งเก็บหลักฐานมาให้หนิงได้อีก อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ